สบู่ Protex Thai Therapy นะคะทั้ง3สูตรเนี่ยมันก็มีกลิ่นหอมนะคะที่สดชื่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าพี่ฟอใช้นะคะพี่ฟอขอเลือกใช้กลิ่นนี้ค่ะจริงๆพี่ฟอได้แอบทำการใช้ไปแล้วนะคะสูตรนี้เป็นสูตรมะขามขมิ้นธนาคาเพราะว่าพี่ฟอมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์มากๆแล้วก็พอใช้แล้วอ่ะผลลัพธ์อ่ะผิวของเราอ่ะจะได้ขาวกระจ่างใสนะคะพี่ฟอจะขอแกะให้ดูเลย นี่ก้อนของเขาจะเป็นอย่างนี้ กลิ่นหอมสดชื่นมากๆเลยนะคะนี่คุณสมบัติของเขาเนี่ยมัน advance กว่าสูตรอื่นตรงที่ว่ามีส่วนผสมที่แบบเป็นธรรมชาติหลักๆที่แบบเลิศหรูมากมะขามก็มีประโยชน์ต่อผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดู bright ดูกระจ่างใสขึ้นไหนจะเป็นขมิ้นนะคะขมิ้นนี่ก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนเรียบนะคะและก็ธนาคารนะคะคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะช่วยลดอาการผื่นคันแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยค่อยๆขาวขึ้นโอ้โหสูตรนี้บอกแล้วว่ามัน advance เพราะมีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง3ชนิดเลยนะคะเดี๋ยวพี่ฟอจะขอแตะน้ำนะคะแล้วก็ฟอกให้ดูเลยดีกว่า นี่พี่ฟอถ่ายให้ดูก่อนจะบอกเลยนะว่าสบู่ Protex Thai Therapy นะคะสามารถใช้ฟอกหน้าก็ได้นะคะแล้วก็สามารถฟอกไปที่ตัวของเราได้ด้วยชำระล้างสะอาดหมดจดเลยนะคะนี่พี่ฟอเอาน้ำแตะแค่นิดนึงนะคะนี่จะบอกว่าฟองแบบฟองนุ่มเลยเนี่ยนี่ฟองเยอะเลยเนี่ยฟองเยอะมากจริงๆพี่ฟอแอบเอาไปใช้อาบน้ำแล้วนะพี่ฟอจะบอกว่าฟองเขาเยอะจริงๆแล้วก็นุ่มเลยนะคะนี่พี่ฟอจะให้ดูนี่ดูฟองของเขานะคะหนานุ่มแล้วก็ละเอียดมากเลยดู นี่พี่ฟอก็ขอฟอกไปที่มืออย่างนี้นะคะ โอ้ความรู้สึกนะคะหลังจากที่พี่ฟอได้ใช้พี่ฟอได้ทำการเอาไปใช้แล้วนะก่อนหน้านี้พี่ฟอจะบอกเลยว่าเขาสามารถชำระล้างนะคะร่างกายได้อย่างสะอาดหมดจดและผิวของพี่ฟอเนี่ยก็สัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยมันดู bright ขึ้นมันสะอาดเนื่องจากมันสะอาดจริงๆนะคะแล้วก็ผิวของเราเนี่ยดูแบบดู bright ขึ้นดูผ่องขึ้นจริงๆนะคะด้วยส่วนผสมของธรรมชาติเนี่ย3อย่างนะคะในหนึ่งเดียวมีทั้งขมิ้นแล้วก็มะขามนะคะแล้วก็ธนาคารส่วนผสม3ตัวนี้พอผสมกันแล้วเนี่ยโอ้โหเลอค่ามากๆนะคะหลังจากที่พี่ฟอนะคะได้ทำการทดลองใช้ฟอกตัวนะพี่ฟอบอกเลยว่าให้ความรู้สึกที่อันดับแรกเลยนะคะสะอาดผิวกายของพี่ฟอเนี่ยสะอาดมากๆแล้วก็ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวอะด้วยความที่เขาทำความสะอาดได้อย่างหมดจดอะผิวของเราเนี่ยดู bright ขึ้นอย่างแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะและยังช่วยกำจัดแบคทีเรียไปในตัวด้วยหลังจากที่เราล้างนะคะทำความสะอาดแล้วเนี่ยโอ้โหสัมผัสได้เลยว่ามันสะอาดจริงสะอาดแบบหมดจดเลยแล้วถ้าเราใช้ไปในระยะยาวๆนะผิวหน้ากับผิวกายของเราเนี่ยจะค่อยๆสวยนะคะแล้วก็มีสุขภาพดีแล้วก็ดูค่อยๆดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นและให้ดูนะคะถึงความเนี่ยผิวบนหลังมือของพี่ฟอเนี่ยสะอาดเนียนเรียบเลยนะคะเหมือนแบบเตรียมพร้อมสำหรับการบำรุงใน step ขั้นตอนต่อไปเลยสบู่ Protex Thai Therapy สูตรวิตามิน C และ E นะคะผสานคุณค่าจากธรรมชาติของวิตามิน C และ E มีคุณสมบัติจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสนะคะและก็ถนอมผิวของเรานะคะให้มีความนุ่มและชุ่มชื่นทำความสะอาดสิ่งสกปรกให้สะอาดอย่างเกลี้ยงเกลาสบู่ Protex Thai Therapy สูตรผงถ่าน charcoal สูตรนี้นะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยผงถ่าน charcoal มีคุณสมบัติในการดูดซับสิ่งสกปรกและความมันนะคะและก็ยังมอบฟองที่นุ่มละเอียดทุกสัมผัสเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยสะอาดเกลี้ยงเกลาและดูกระจ่างใสมีสุขภาพดีค่ะสาวๆแต่ละคนนะคะมีสภาพผิวและก็ปัญหาของผิวเราเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปถ้าเราเลือกผลิตภัณฑ์นะคะที่ตรงกับสภาพผิวของเราเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยค่อยๆดียิ่งขึ้นนะคะและถ้าคนไหนที่มีสภาพผิวหน้ากับสภาพผิวกายเนี่ยที่สวยอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยสุขภาพดียิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับพี่ฟอร์เนี่ยพี่ฟอร์เลือกใช้สูตรขมิ้นมะขามธนาคาเพราะว่าใช้แล้วเนี่ยตอบโจทย์มากๆคือจะช่วยในเรื่องของผิวดูขาวใสแล้วก็สามารถทำความสะอาดผิวหน้านะคะแล้วก็ทำความสะอาดผิวกายได้อย่างสะอาดหมดจดแต่ทีนี้เนี่ยมีคำถามนะคะว่าพี่คะหนูเป็นคนแพ้ง่ายหนูกลัวมากเลยว่าถ้าหนูใช้แล้วเนี่ยหน้าหนูจะแพ้หรือเปล่านะคะพี่ฟอร์ขอแนะนำนิดนึงนะคะเพราะว่าสภาพผิวของแต่ละบุคคลเนี่ยแตกต่างกันอยากให้ทำการ test นะคะตอนที่เรา test ตอนที่พี่ฟอร์ฟอกให้เห็นฟองเนี่ยเราทำการ test ตรงบริเวณนี้เลยเพราะผิวของเราเนี่ยจะเป็นบริเวณที่อ่อนบางที่สุดนะคะพอเรา test ดูพอทิ้งไว้เนี่ยถ้าเราไม่มีอาการระคายเคืองใดๆนะคะเราก็สามารถใช้ได้แต่ถ้ามีอาการระคายเคืองเนี่ยเราก็สามารถใช้แค่ฟอกผิวกายอย่างเดียวก็พอพี่ฟอร์ทดลองใช้สูตรนี้แล้วนะพี่ฟอร์จะบอกว่าสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดมากๆเพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าแต่ละวันอากาศของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะร้อนพอเราทำความสะอาดผิวได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วเนี่ยเฮ้ยมันดีมากๆเป็นสมุนไพรจากธรรมชาตินะคะและทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยแถมยังมีสุขภาพดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ฟอร์ไปก่อนละค่ะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หอม